โอ้ย ปอนบอกเลยว่าโคตรแซ่บ นัว มา ดูหมูกรอบเขา นี่ มา นี่ปลาเผา อุ้ย ทำอย่างดีเลยนะครับ มื้อนี้ปอนมาส้มตำพี่มาย ส้มตำพี่มายนะครับ ถนนเส้นเซ็นทรัล นี่อยู่ข้างหลังก็จะเป็นเซ็นทรัลนะครับผม เซ็นทรัลอุบลราชธานี มากินครั้งแรกนะครับ บ่ได้สังเกตนะครับผม ว่ามีร้านส้มตำ ห้องแอร์นะครับ ข้างในห้องแอร์นะครับผม มากินเทื่อแรก เขาก็จะมีปลาเผาให้ด้วย นี่ปลาเผา อุ้ย ทำอย่างดีเลยนะครับผม นี่แม่ค้าร้านกระสาดมาก ค่ะ กำลังตำอยู่นะครับผม มีไก่ย่าง ไก่ย่างตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง ของกินเต็มเลย ขอสั่งเลย รอไปกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ข้างในร้านเขา ข้างในร้านเขาพี่น้อง สวยมาก เป็นตาแซ่บบ่
อืม
นี่คือร้าน
น่ากินมาก
ร้านส้มตำพี่มายนะ ร้านส้มตำพี่มาย เส้นถนนเซ็นทรัล เซ็นทรัลอุบลราชธานีนะครับผม สั่งปอนสั่งแบบตำถั่วหมูกรอบ
ตำถั่วหมู
ถั่วหมูกรอบ แล้วก็จะมีตำซั่วด้วย ตำซั่วเผ็ดๆ มักกินรสจัดนะครับผม มีหนังไก่ แล้วก็มีปีกไก่ทอดร้อนๆ เลยทุกคน มาแซ่บๆ กันนะครับ ข้าวเที่ยงนะครับผม ว่าสิได้กินข้าวเหนียวคือเก่า โอ้ย นี่ กองข้าวก็งามๆ นะครับผมพี่น้อง มาแซ่บๆ กันครับผมพี่น้อง ขอจิ้มก่อนเลย มา แซ่บ อร่อยจริงๆ เพิ่งมากินครั้งแรกนะ เพิ่งมากินครั้งแรก โอ้ย ปอนบอกเลยว่าโคตรแซ่บ นัว มา นอนกัดปากเจ้าของ ขออภัยด้วยพี่น้อง ปากโป ปากแห้งโปอยู่แล้ว กัดปากแตกซ้ำ โอ้ย อร่อย
น่ากินเนาะปีกไก่
ปอนบอกเลยว่า ไม่มีคำว่าจะไม่แซ่บ แซ่บมหาศาล มาดูตัวนี้ตำถั่วนะครับ ตำถั่วหมูกรอบนะครับ ไม่เคยกินมานานและไม่ค่อยได้ทำกินเลย ส่วนมากมีแต่ทำตำซั่วกินอยู่บ้าน ไม่เคยมาสั่งแบบนี้นะ อันนี้น้องไอซ์อยากกินด้วยแหละ
หมูตกครก
ใช่ไหม ดูไข่ ดูหมูกรอบเขา นี่มา
กรอบเนาะ
รสชาติเหมือนกันเป๊ะ ปอนสั่งรสจัด หนังไก่ ครับ นะ ปอนสั่งเผ็ดๆ เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เป็นคนมักกินเผ็ดๆ นะ เนาะ แซ่บ แต่เป็นคนมักกินปีกหน่อยๆ เนี่ยนะ คนจะกินแบบบ่แกะ บ่เอากระดูกออกเลย เพราะมันแซ่บ เป็นคนมักหย่ำ ลูกค้ามาเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าร้านเขาเปิดนานหรือยังนะ แต่เราเพิ่งมาเนาะ น้องไอเนาะ
ใช่
ครั้งแรก แซ่บ แซ่บ หมูกรอบ
นี่
คำโตๆ ใหญ่ๆ มา
อร่อยเนาะ
เดี๋ยวปังปอนจะขออนุญาตไปกินต่อนะ <laughs> นะพี่น้อง แบบ อยู่ได้คำนึง โคตรเด็ด มา ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ นี่น้องไอซ์จัดหมูกรอบนะจ๊ะ โดนๆ เพิ่นสิได้ออกกล้องนะ ถ่ายแบบ
ชิมน้ำก่อน แต่พี่ปอนชิมนะ
ไหว เป็นจังได บอกเลยว่าโคตรแซ่บ
หอม
นี่น้องไอซ์ต้องลองชิมไก่ครับ นี่เลย นี่ปีกไก่ทอด
หอม
ป๊าป๊าสั่งมา นุ่มอ่ะ กรอบนอกนุ่มในอ่ะ ได้ไหม นี่ เขาก็มีน้ำจิ้มไก่ให้ด้วยนะ น้ำจิ้มไก่เผื่อใครอยากจิ้มเนาะ
ขออนุญาตไปกินต่อนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย